ตอนนี้เราถึงชิงช้าแล้วนะครับมานั่งเลยเร็วเดี๋ยวทุงทุงตามมาอีกนั่งคนเดียวก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรอะช้าๆนะไม่ต้องแรงเดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวรีบขึ้นนะเดี๋ยวทุงทุงเขาตามเจอออกแล้วชิงช้าไปเลย
ของใคร
ทุงทุงจะตามเราเจอไหมอะถ้าทุงทุงตามเจอเดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีกันอีกนะ เล่นกันไปก่อนนะอยู่เงียบๆเดี๋ยวทุงทุงได้ยิน
เสียงอะไรอ่ะมันเสียงทุ่งทุ่งทุ่งเลย
ฮะตามเรามาอีกแล้วเหรออยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะมันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย โธ่ เดี๋ยวหนูก็จะตามกัน
เอารีบๆเลยครับผ่านอยู่ไหนครับทางนี้ครับขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เอาเลยครับวิ่งมาเลยเร็วๆ โอ้ยไม่รอน้องเลโอเลยพี่จิโน่เอากระโดดมาแล้วเร็วๆ ไม่แล้วครับเลโอเร็วๆตามพี่จิโน่ไปเร็วๆ เร็วๆครับเดี๋ยวมัวแต่แวะดูปลาครับไปทุงทุงตามมาแล้วครับน้องๆ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อะไรอ่ะดังมาก ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เราเดินต่อดีกว่า เอ๊ะแปลกๆถึงมีคนเดินตามมา นั่นมันทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูรา เฮ้ย โอ้ยกัน ไปคนนั้นกันไป
เอาเร็วๆครับเร็วเดี๋ยวทุงทุงจับได้ แล้วเราจะไปหลบกันตรงไหนอะทุงทุงก็ตามเรามา
จ้าไปชิงช้ากันไหมโอเคไปเร็วตอนนั้นอยู่
เดี๋ยวเราไปขึ้นสิงช้าหนีกันครับโอ้วิ่งกันมาแล้วครับเร็วๆเดี๋ยวทุงทุงตามมา ตอนนี้เราถึงสิงช้าแล้วนะครับมานั่งเลยเร็วเดี๋ยวทุงทุงตามมาอีกนั่งคนเดียวก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรอะช้าๆนะไม่ต้องแรงเดี๋ยวน้องตก รีบขึ้นนะเดี๋ยวทุงทุงเขาตามเจอออกแล้วชิงช้าไปเลย
ไป
ทุงทุงจะตามเราเจอไหมอะถ้าทุงทุงตามเจอเดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีกันอีกนะ
เราไป
เล่นกันไปก่อนนะอยู่เงียบๆเดี๋ยวทุงทุงได้ยิน
เสียงอะไรอ่ะมันเสียงทุ่งทุ่งทุ่งเลย
ฮะตามเรามาอีกแล้วเหรออยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่ด้วย
อ่ะมันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวหนูก็จะตามกัน
เอารีบๆเลยครับผ่านอยู่ไหนครับทางนี้ครับขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เอาเร็วครับวิ่งมาเลยเร็วๆ โอ้ยไม่รอน้องเลโอเลยพี่ชิโน่เอากระโดดมาแล้วเร็วๆ ไปแล้วครับเลโอเร็วๆตามพี่ชิโน่ไปเร็วๆ เร็วๆครับเดี๋ยวมัวแต่แวะดูปลาครับ ไปทุงทุงตามมาแล้วครับน้องๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเร็วเราจะได้หนีทุงทุงพ้นนอครับเราจะไปไหนกันต่อครับ
ลงเครื่องจักรไหมจะได้ทำลายเจ้าทุ่งทุ่งทุ่ง
เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปตรงเครื่องจักรนะเพื่อนๆเราจะใช้เครื่องจักรยิงเจ้าทุงทุงนะครับ
รถไถด้วยนะ
ตอนนี้เราถึงเครื่องจักรแล้วนะ
ใช่ครับถ้าเราถ้าตอนนี้หุ่นหุ่นยังไม่ตายเราจะไปขึ้นรถไถหนีหุ่นหุ่นหุ่น
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราใช้เครื่องจักรยิงเจ้าทุงทุงก่อนดีไหมครับ
เอาเครื่องไหนดี
นี่เครื่องนี้นี่เหมือนปืนเลยเราใช้เครื่องจักรเครื่องนี้ยิงเจ้าทุงทุงดีไหมครับแล้วเราใส่กระสุนตรงไหน ไม่รู้ข้างหน้าให้ใส่กระสุนไหมครับ
ตอนนี้เราถ้าเรามีลูกกระสุนหนึ่งเม็ดเราจะยิงหุ่นหุ่นไม่โดน
เราต้องใช้กี่ลูกยิงอ่ะ
อ่าหนึ่งล้านลูก
หนึ่งล้านลูกเลยเหรอโอ้ยแถวนี้ก็พังหมดสิเราใช้
เราต้องใส่ก่อนใส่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 
เรายิงสองลูกพอไหม
ใส่พอ
พร้อมหรือยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
อ่ะใส่ลูกสุนแล้วใช่ไหมเลโอซิโน่ทุงทุงมาแล้วยิงเลยครับ ยิงเลยยิงอีก เอาลูกกระสุนหมดเติมครับน้องเลโอมันยังไม่ตาย อ่ะยิงอีกครับยิงเลย โอ้ยมันโดนแล้วโอ้ยมันล้มไปแล้วมันล้มไปแล้วมันตายแล้ว
ป้ามันแค่ล้มเฉยๆมันยังไม่ตาย
เอาแล้วเราจะทำไงกันดี
ใช่รถไถ
หนีก็ไถแล้วครับอาลงมาเลยครับเร็วๆอยู่ทุ่งทุ่งตามมาอารถไถอยู่ไหนครับ
ดูนะ
เอารถไถอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราวิ่งไปหารถไถกันเลยครับ
เจอรถไถแล้วเย้
ขึ้นรถไถกันเลยครับ
ไปเร็วผมก็ได้
เอาขึ้นได้ไหมอะ
เรื่องของไม่มีแรงขึ้น
เอาเดี๋ยวทุงทุงจับได้นะไม่มีแรงแล้ว ให้พี่ซิโน่หรือน้องเลโอขับ
เอาของค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผัดกันขับได้ไหมครับช่วยกันขับนะครับ
โอเคโน่เอาของค่ะ
อ่ะขับเลยเร็วๆทุงทุงมันมาแล้ว ระวังนะครับ เอ้าเรายังไม่ใส่คันเร่งเลยมันจะไปได้เหรอ อ่ะเหยียบคันเร่งด้วย ไปแล้วครับรถไถออกแล้ว อ้าวแล้วเจ้าแกะเจ้าแพะมันจะตามมาไหมเร็วเจ้าทุงทุงมานะรีบหนีรถไถแล้วไปแล้วครับเร็วๆโอ้ตอนนี้เจ้าทุงทุงตามมาแล้ว โอ้ตามไม่ทันแล้วแหละรถไถออกไปแล้วเจ้าทุงทุง bye bye โชคดีนะเจ้าทุงทุง
ป้าถึงแล้ว
อ่ะถึงแล้วเหรอครับ
แล้ว
เราหนีพ้นแล้วใช่ไหมอ่ะลงรถไถเลย เอาเบรก <laughs> อ๋อต้องเบรกรถก่อน เอาไปเลยครับลงยังไงครับมาเลยครับ กระโดดดีๆนะ โอเคเราหนีทุงทุงพ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้เราเหนื่อยมากเลย งั้นเราขอตัวหนีทุงทุงต่อใช่ไหม
ใช่เราจนไปที่นี่ไปรับด้วย
งั้นคลิปนี้เราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องซีโน่น้องเลโอด้วยนะครับ
เพื่อนๆกดติดตามไปไปทำคลิปต่อไปใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้น้องซีโน่น้องเลโอด้วยนะ
คลิปต่อไป
บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ เหนื่อยมากเลยเหรอ
แล้วมาเล่นนี่กัน มาเล่นนี่กัน
อ้าวเรายังไม่กลับบ้านเหรอไม่กลัวทุงทุงตามมาเหรอ
เดี๋ยวอ่ะ
ก่อนกลับบ้านเราขอเล่นเครื่องเล่นกันก่อนนะครับ อ้าวเล่นดีๆนะเดี๋ยวทุงทุงได้ยินเสียงนะ โอ้ย
เดี๋ยวอ่ะ
ออกแรงหน่อยนะน้องเลโอ เฮ้ย ระวังน้องเด้ง บ๊ายบายเพื่อนๆให้น้องเลโอกับน้องซิโน่เล่นเครื่องเล่นกันก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับ